สวัสดีครับ ผมพลภัทร สีแดง อัยการจังหวัดลำพูน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ต้องการที่จะให้ทุกท่านได้รับทราบบทบาทหน้าที่ของพนักงานอัยการ ได้รับทราบขั้นตอนต่างๆ หลังจากที่พนักงานสอบสวนได้นำสำนวนการสอบสวนมาส่งถึงพนักงานอัยการ ว่าขั้นตอนในการดำเนินการหลังจากนี้ จะเป็นขั้นตอนที่มีรายละเอียดดำเนินการอย่างไรบ้าง หน้าที่ของพนักงานอัยการตามที่กฎหมายกำหนดไว้ แบ่งออกเป็นหน้าที่หลักๆ สาม ข้อด้วยกันครับ หน้าที่ที่หนึ่งคือหน้าที่ในการอำนวยความยุติธรรม หน้าที่ที่สอง หน้าที่ในการรักษาผลประโยชน์ของรัฐ และหน้าที่ที่สาม หน้าที่ในการคุ้มครองและช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย ไม่ว่าพนักงานอัยการจะมีบทบาทหน้าที่อย่างไร ตามภารกิจของสำนักงานที่รับผิดชอบก็ตาม แต่หน้าที่หลักของพนักงานอัยการคือ หน้าที่ในการอำนวยความยุติธรรม ต้องการให้เกิดความเป็นธรรมแก่สังคม และทำให้ความเท่าเทียมเสมอภาคเกิดขึ้นแก่ประชาชนโดยเท่าเทียมกัน
สำนักงานอัยการจังหวัดลำพูน ตั้งอยู่ที่ตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน สำนักงานอัยการจังหวัดลำพูน อยู่ตรงข้ามกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำพูน ติดกับที่ว่าการอำเภอเมืองลำพูน อาคารสำนักงานอัยการจังหวัดลำพูน เป็นอาคารสามชั้น ประกอบด้วยหน่วยงานภายใน สาม สำนักงาน ดังนี้ ชั้นที่ หนึ่ง เป็นที่ทำการของสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดลำพูน หรือสคชลำพูน เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการเผยแพร่ให้ความรู้ทางกฎหมาย ให้คำปรึกษาและความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนทางกฎหมาย และมีหน้าที่ดำเนินคดีในชั้นศาลให้แก่ประชาชนตามที่กฎหมายกำหนด ให้เป็นหน้าที่ของพนักงานอัยการ การขอรับความช่วยเหลือที่สคชลำพูนนั้นไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เว้นแต่กรณีที่จำเป็นต้องใช้สิทธิทางศาล ผู้ขอรับบริการต้องเสียค่าธรรมเนียมตามที่ศาลได้กำหนดไว้ ชั้นที่ สอง เป็นที่ทำการของสำนักงานอัยการจังหวัดลำพูน ซึ่งมีหน้าที่ในการให้ความยุติธรรมทางอาญา ในกรณีที่บุคคลที่ไม่ใช่เด็กและเยาวชนถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดทางอาญา รวมทั้งมีหน้าที่ที่สำคัญประการหนึ่ง คือการรักษาผลประโยชน์ของรัฐ โดยเมื่อหน่วยงานของรัฐส่งเรื่องให้พนักงานอัยการพิจารณา พนักงานอัยการจะรับเรื่องและพิจารณาเข้าเป็นทนายความฟ้องร้องเอกชน ผู้โต้แย้งสิทธิแทนหน่วยงานของรัฐ เพื่อให้เอกชนดังกล่าวชำระหรือชดใช้ค่าเสียหายให้แก่หน่วยงานของรัฐ หรือพิจารณาเข้าเป็นทนายความต่อสู้กับเอกชน กรณีที่หน่วยงานของรัฐถูกเอกชนฟ้องให้ชดใช้หรือชำระค่าเสียหาย ชั้นที่ สาม เป็นที่ทำการของสำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลำพูน เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการอำนวยความยุติธรรมทางอาญาให้แก่เด็กและเยาวชน ซึ่งมีอายุไม่ถึง สิบแปด ปีบริบูรณ์ ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดทางอาญา หรือในกรณีที่บุคคลดังกล่าว อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์แล้ว แต่ได้กระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายบางฉบับที่มุ่งคุ้มครองสิทธิของเด็ก เช่น การกระทำความผิดตามพรบคุ้มครองเด็ก
หรือพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว เป็นต้น
ผมจะแนะนำขั้นตอนในการอำนวยความยุติธรรมทางอาญาให้ทุกท่านได้เข้าใจตามลำดับ ดังนี้ครับ หลังจากที่ผู้เสียหายไปแจ้งความร้องทุกข์หรือกล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน ว่ามีความผิดทางอาญาเกิดขึ้นแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือพนักงานสอบสวน จะทำการสอบสวนด้วยการแสวงหาข้อเท็จจริง และพยานหลักฐาน จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือพนักงานสอบสวน จะทำการสอบสวนโดยการรวบรวมพยานบุคคล พยานเอกสาร และพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้น แล้วทำความเห็นว่าควรสั่งฟ้องหรือ
ควรสั่งไม่ฟ้อง
แล้วส่งเอกสารดังกล่าว ซึ่งเราเรียกกันว่า รายงานการสอบสวนไปยังพนักงานอัยการ เพื่อให้พนักงานอัยการพิจารณามีความเห็นและคำสั่ง เมื่อพนักงานอัยการได้รับรายงานการสอบสวนดังกล่าวแล้ว พนักงานอัยการจะพิจารณาข้อเท็จจริง ข้อกฎหมาย และพยานหลักฐาน และวินิจฉัยว่าทางคดี พยานหลักฐานที่มีอยู่เพียงพอที่จะมีความเห็นและคำสั่งหรือไม่ หากยังมีข้อสงสัยหรือยังขาดประเด็นที่สำคัญในคดีไป พนักงานอัยการจะสั่งให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนเพิ่มเติม เมื่อพนักงานอัยการพิจารณาแล้วเห็นว่าการสอบสวนเสร็จสิ้น และพยานหลักฐานมีครบถ้วนเพียงพอแล้ว พนักงานอัยการจะมีความเห็นสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้อง ในขั้นตอนนี้หากผู้เสียหายหรือผู้ต้องหาเห็นว่าตนไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือต้องการให้พนักงานอัยการทำการสอบสวนในประเด็นใดเพิ่มเติม ผู้ต้องหาหรือผู้เสียหายสามารถยื่นหนังสือขอรับความเป็นธรรมต่อพนักงานอัยการได้ครับ และในฝั่งของผู้เสียหายในกรณีที่ความผิดทางอาญาทำให้ผู้เสียหายได้รับอันตรายแก่ชีวิต ร่างกาย จิตใจ หรือได้รับความเสื่อมเสียต่อเสรีภาพในร่างกาย ชื่อเสียง หรือได้รับความเสียหายในทางทรัพย์สิน ผู้เสียหายสามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือจากพนักงานอัยการ ในการขอคำแนะนำถึงขั้นตอนในการเรียกร้องค่าเสียหายดังกล่าว จากจำเลยได้ เมื่อพนักงานอัยการมีคำสั่งฟ้อง ขั้นตอนต่อไป ผู้ต้องหาจะถูกนำตัวไปฟ้องยังศาลจังหวัดลำพูน เมื่อไปถึงศาลจังหวัดลำพูน ศาลจะอ่านคำฟ้องของพนักงานอัยการให้จำเลยฟัง และถามจำเลยว่าได้กระทำความผิดตามที่พนักงานอัยการสั่งฟ้องหรือไม่ จะให้การอย่างไร จะรับสารภาพหรือปฏิเสธ หากปรากฏว่าคดีที่พนักงานอัยการสั่งฟ้องนั้น มีอัตราโทษจำคุกไม่ถึง ห้า ปี เมื่อจำเลยให้การรับสารภาพ ศาลจะมีคำพิพากษาได้เลย โดยไม่ต้องมีการสืบพยาน โดยศาลอาจจะพิพากษาในวันที่อ่านคำฟ้อง หรืออาจจะนัดให้จำเลยมาฟังคำพิพากษาในวันหลัง ถ้าคดีที่พนักงานอัยการสั่งฟ้องนั้น เป็นคดีที่มีอัตราโทษจำคุกขั้นต่ำตั้งแต่ ห้า ปีขึ้นไป แม้จำเลยจะให้การรับสารภาพ หรือคดีที่จำเลยให้การปฏิเสธ พนักงานอัยการจะต้องนำพยานเข้าสืบให้เห็นโดยปราศจากข้อสงสัยว่าจำเลยได้กระทำความผิดตามฟ้องจริง หากศาลเชื่อว่าจำเลยกระทำความผิด ศาลก็จะพิพากษาลงโทษ หากมีเหตุอันควรสงสัยว่าได้กระทำความผิดหรือไม่ ศาลจะยกประโยชน์แห่งความสงสัย โดยจะพิพากษายกฟ้องและปล่อยตัวจำเลยไปครับ ขั้นตอนต่อไป เมื่อผู้ต้องหาถูกนำตัวไปฟ้องยังศาลจังหวัดลำพูน ในคดีที่ต้องมีการสืบพยาน หรือในคดีที่ศาลยังไม่ได้มีคำพิพากษาในวันที่พนักงานอัยการยื่นฟ้อง ศาลอาจจะให้จำเลยสาบานตัว หรือทำบันทึกว่าจำเลยจะเดินทางมายังศาลตามที่ศาลนัดไว้ หรือในคดีที่มีอัตราโทษจำคุก คดีที่จำเลยให้การปฏิเสธ คดีอุกฉกรรจ์ คดีที่เป็นที่สนใจของประชาชน ศาลจะให้จำเลยหาหลักประกัน ซึ่งหลักประกันที่ศาลเรียกจะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาล และระวางโทษของความผิดที่พนักงานอัยการสั่งฟ้อง ซึ่งผู้ต้องหาหรือจำเลยสามารถสอบถามวงเงินประกันตัวได้ที่งานประชาสัมพันธ์ของศาลจังหวัดลำพูนได้เลยครับ สำหรับท่านใดที่ยังมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ท่านสามารถโทรมาสอบถามได้ที่สำนักงานอัยการจังหวัดลำพูนได้เลยครับ เพราะทุกข์ของประชาชนคือทุกข์ของแผ่นดิน สำนักงานอัยการจังหวัดลำพูน สวัสดีครับ